ชิมครีมแล้วจุ่ม
โอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมมากินนะครับผมเค้กนะครับผมอันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะครับผมของร้านนะครับผม บราเธอร์ฮูด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วานิลามิลเชคครับผมเดี๋ยวเรามากินกันนะ ว่าจะอร่อย
เราท็อปด้วยผลไม้ชนิดไหนบ้างครับแนะนำ
โอเค อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ไม่ได้เป็น
มันคือลูกอะไร
เราปีป่วย
ลูกไหน
จริงเหรอ เชอร์รี่ไม่ใช่เหรอ
อืม
เชอรี่ใหญ่
เชื่อมปะเชื่อมเนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อมันนี้สด
สดเหรอเปรี้ยวปะ
อร่อยหวาน
เชื่อม
ไม่เชื่อม
เชอร์รี่สดมันจะเปรี้ยวนะ
มันลูกสด
สตรอเบอรี่ครับ
เฮ้ยไม่แบ่งกูเลย
อืม
อันนี้คือบราวนี่ราดน้ำกะทิครับ
เค้กนี่มีความ มีความมันของมะพร้าวนะครับผม
โคตรน่ากิน เขาใส่ไอติมด้วยใช่ไหมไอติมวานิลาใช่ไหม
อันไหนใช่ อันนี้เป็นไอติมสตรอเบอรี่
อืม
ฉันต้องไปสั่งอันนี้แล้ว
โคตรอร่อยอ่ะ อืม อืม โอ้ โคตรแซ่บนะครับ ว้าว กินด้วยกันครับ อืม เค้กมะพร้าว ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อนะครับผมเรื่องเค้กเนาะ เค้กอร่อยมากนะครับผม
แฟกลมกล่อม
กาแฟก็จะกลมกล่อมนะ
บราวนี่ครีมสดค่ะ ทานด้วยกันค่ะ
ชนแก้วชนแก้ว เออนั่นแหละกินทั้งทั้งรุ่นนี่แหละ อืม
อืม
อร่อยอ่ะ จริง เราก็ได้กินเนาะ อืม
หนึ่งสองหกห้าใช่ไหม หารสาม
อืม
สี่ร้อยยี่สิบที่นี่เท่าไหร่ของพี่เท่าไหร่วะ
ใครที่ ที่นี่ที่นี่เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยนะอะไรนะครับพี่
มหาสารคาม
มหาสารคามใช่ปะ โอเคนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาสารคามเลยนะครับผมถ้าใครเข้ามาจังหวัดมหาสารคามนะครับก็อยากนั่งคาเฟ่บรรยากาศดีๆแล้วก็กาแฟอร่อยกาแฟอร่อยจริงๆใช่ไหม
กาแฟอร่อยเค้กอร่อยด้วยใช่
นี่นะครับผม อืมกาแฟอร่อยแล้วก็เค้กเขาขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลยนะครับผมของจังหวัดมหาสารคามอืม
ย่านนี้เลยนะ
ใครเป็นสายนี้ก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับผมอร่อยจริง เค้กเขาอร่อยมาก อืม ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับผมอ่าถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับผม
กับร้านชื่ออะไรนะฮะ
ร้านบาร์เทอร์ฮูดนะครับผมไม่ใช่ม่านรูดนะครับผมเป็นบาร์เทอร์ฮูดนะครับ
บาร์เทอร์ฮูด มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผมอ่าเค้กเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะครับในจังหวัดมหาสารคามนะอันนี้ก็คือไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาเป็นส่วนตัวอะไรมากนะอ่าวันนี้ช่างนี้ก็ พามากินแค่นี้แหละนะครับผมกินพอให้รับรู้เหมือนเดิมนะครับว่าอร่อยนะครับผมกินแค่อิ่มก็พอเนาะโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของช่างนิกด้วยนะครับผมอ่าก็รอดูชมกันต่อไปนะครับว่าช่างนิกจะไปกินอะไรนะครับผมพาไปกินอะไรบ้างนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจานด่วนง่ายๆชิวๆอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคฝากกดติดตามในช่องสวบมับของช่างนิกด้วยนะครับผมทั้งทาง YouTube นะครับผมแล้วก็ทั้งทาง TikTok นะครับผมแล้วก็เพจด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ